ช่วงลงหัวแตกเนี่ยแม่งวิ่งมาเพียบเลยอะ
เออ
เสียงแม่งแบบ ดูแบบ กึกกักกึกกักกึกกัก
มันมีตัวอยู่ข้างนอกด้วยนั้นอ่ะ มันรอที่ใจนี่อยู่นะเรียกว่าอะไร
มันรอโชะเดะอะโชะเดะเราอะ
มันรอ sniper elite อะ
โทรมาทำไมครับ
บันไดมา
ไม่
Spiral, spiral.
สเปรัลคือตรงไหนวะ
นี่
อ๋อบันไดวนหรือเปล่า
ใช่บันไดวน
อุ้ย โห sniper จากข้าง
อ้าว
ไกล
อ้าว love shot น็อตพี่ยิงหัวมันแตกแล้วก็มันก็ยิงหัวพี่ เฮ้ยเอาเฮียพี่ยังไม่ตายพี่ดาวเฉย
sniper ระวัง เฮ้ย sniper มันตายได้ไงวะเนี่ยสุดยอด
sniper ตายเพราะพี่ยิงหัวมัน
เอาเหรอเอาโดนยิงโดนได้ไงวะเนี่ย มีเสียงโหนตรงผม
ยิงตีเหรอ
ใช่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 จริงสิ แต่มันได้โหนโหนโหนบานลงมา
โหนข้างนอกใช่ปะ
โหนใช่ใช่ใช่
เจอแล้วโอ้ยเฮียไม่ได้โหนน็อตบันได
เอาบันไดบันได
<laughs>
เป็นสปอตมาสแกนเฮ้ยมันมีรถเข้ามาเอ้ย
เออแม่งไม่ทันแม่งไม่ปิดไอ้นี่ให้พี่ว่ะ